ตุ๊กกี้ไม่สนกระแสดราม่าโพสต์ข้อความฝากถึงโซเชียล ให้กำลังใจตุ๊กกี้ ดาราสาวชื่อดังที่ถูกโยงชื่อในประเด็นร้อนกระแสแรงถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของวงการบันเทิงอยู่บ่อยครั้งอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์ยา เรียกได้ว่างานเข้าเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาวอารมณ์ดีตุ๊กกี้สุดารัตน์หลังเจอทัวร์ลงหนักจากชาวเน็ตจนแฮชแท็กแบนตุ๊กกี้พุ่งทะยานติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยเลยทีเดียว สืบเนื่องจากมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้เผยภาพข้อความแชทคุยกับตุ๊กกี้ โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์คนดังกล่าวได้เขียนบอกว่าไว้ตุ๊กกี้เตรียมฟ้องสืบเนื่องจากไปตนเองวิจารณ์ประเด็นที่นักแสดงสาวแซะณวัฒน์พิธีกรชื่อ โดยในบทสนทนานั้นตุ๊กกี้ได้บอกว่าขอแคปนะคะเจอกันนะ จากนั้นมีภาพข้อความแชทเป็นเพื่อนของคู่กรณีได้ทักแชทไปหาตุ๊กกี้โดยบอกว่าเพื่อนอยากจะขอโทษที่เขียนพาดพิงซึ่งทางด้านตุ๊กกี้ได้ตอบกลับมาว่าไม่ทันละค่ะพี่ทนายเจมส์เขาส่งเรื่องละค่ะ ต้องบอกว่าทวิตดังกล่าวทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปเป็นวงกว้างจนทำให้กระแสแบนตุ๊กกี้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยอยู่ในขณะนี้ ทั้งนี้ต้องรอฟังจากตุ๊กกี้สุดารัตน์ว่าเรื่องราวแท้จริงนั้นเป็นอย่างไร และล่าสุดเจ้าตัวเคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก ตุ๊กกี้สุดารัตน์ด้วยภาพในอดีตสมัยเด็กๆพร้อมข้อความระบุว่า เป็นคนขี้เหร่ขี้ร้ายแต่น้อยแต่บอกเคยบอกพอใจมีเงินมากมายบอกเคยคิดจะเปลี่ยนแปลงพอใจในจุดนี้ขี้ร้ายกับบ่หยัง ไผสีดากระดาเลยเพราะตอนนี้บ่รู้จะสวยไปทำไมบ่รู้จะตอบโต้เถียงไปทำไม เขากะเว้าถูกแล้วหนูกะบ่งามอีหลีล่ะแต่บ่เป็นหยังดอกแค่มีชีวิตดีๆไปแต่ละมื้อมีข้าวกินมีงานทำมีเงินดูแลครอบครัวบ่สร้างปัญหาให้ไผกระต่ายตาหลับแล้วค่ะ หนูบ่เครียดเด้อหนูเข้าใจธรรมชาติถ้าการด่าหนูแล้วมีความสุขสบายใจหนูก็ยอมให้ด่าหนูบ่ฟ้องหนูเครียด บ่คึดหลายค่ะ หนูเข้าใจโลกโซเชียลสิ่งที่หนูอยู่ได้คือมีงานทำมีเงินส่งค่ายาพ่อมีเงินดูแลแม่มีคนฮักหนูถึงจะบ่หลายก็มีค่าต่อใจหนู นี่แหละค่ะวันพระวันใจสงบ